EP 3ครับ EP 3ใกล้เสร็จแล้วครับตอนนี้เหลืออีกประมาณ4แถวน่าจะได้ 4-5 แถวน่าจะ ใกล้เสร็จแล้ว ปลูกห่างไหมก็ชักร่องห่างนะครับ น่าจะเมตรกว่าได้นะ ก็ยิ่งห่างยิ่งแตกกอดีครับ แบบอ้อยไร่ก็จริงแต่ว่ามันปลูกห่างแล้ว ระหว่างร่องนะระหว่างร่องค่อนข้างห่าง ครับ มันจะทำให้ มีแสงแดดสาดถึงนะเราลอกกาบ ง่ายนะครับมันจัดการง่ายนะครับ ห่างกว่าที่ผมขุดหลุมปลูกแปลงนู้นอีก <laughs> ห่างกว่าแปลงนู้นอีกนะครับ ทำไปทำมา แปลงนี้จะจัดการง่ายกว่าแปลงนู้น นะครับผมต้องรอกาบครับมันต้องรอกาบเพราะว่าเรื่องของหนอนเรื่องของเพี้ยเรื่องของอะไร จะได้ไม่มารบกวนนะครับทำลายที่อยู่เขานะครับ อีกคลิปหนึ่งครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ถ่ายให้หมดครับเก็บบรรยากาศความทรงจำไว้นะครับ ปลูกปีแรก แปลงนี้เป็นแปลงที่2ครับ ดินโอ้ยค่อนข้างชุ่มเลยฮะดินโอเคเลย ดินโอเคมาก กำลังดีเลยฮะนี่กำลังดีเลย เห็นไหมฮะ มีความชื้นนะครับมีความชื้น ไม่เปียกนะแต่ว่ามีความชื้นกำลังดีเลย เหมาะกับการ ปลูกอ้อยเลยตอนนี้ปลูกแบบวางท่อนพันธุ์นะครับ โอเค เจ๋วเลย ไม่แน่นะครับไม่แน่อาจจะเอามันมาปลูกแซมระหว่างกลาง แต่มันปลูกแซมระหว่างกลางไม่ให้ ในระหว่างที่ อ้อยยังตัดไม่ได้เนี่ย ก็นี่ครับ มัน ขุดมันไป ขายก่อน พ่อตาต้องบ่นแน่เลยพ่อตาก็อยากให้ปลูกร่องแคบๆนะ <laughs> พอพ่อแกมาบอกปลูก แคบปลูกชิดเลยอ่ะก็ปลูกชิดมา2 แถวพอแกกลับปั๊บผมก็บอกรถปลูกให้ปลูกห่างเหมือนเดิมอีก <laughs> แกต้องบ่นแน่เลย ไม่ให้ครับปลูกแล้วปลูกเลยครับ <laughs> ปลูกแล้วปลูกเลย แกมาว่าทีหลังก็มีผลแล้วปลูกไปแล้ว <laughs> แกชอบเสียดายที่ ขนาดผมปลูกนู่นผมปลูกห่างก็ไม่ห่างเท่าไหร่เนี่ยแบบขุดหลุมปลูกแกยังบ่นเลย <laughs> มัดมือชกครับมัดมือชก แกจะบ่นสักครั้งสองครั้งเลยแล้วแกแค่จะเงียบไป เอาละครับ โอ้ ลมแรงครับลมแรงวันนี้ลมแรง โอ้ย หมวก เอาไมาอยู่แล้วลมแรงมาก ย้อนแสงสักหน่อยอ่ะมาทางย้อนแสงมา นะครับ พี่คนเสื้อแดงๆนู้นเขากำลังเดินจับ GPS นะ เดินจับ GPS ไปตามไปซิกแซกตามขอบพื้นที่นะว่า พื้นที่เป็นพื้นที่เท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ท่อนพันอ้อยหมดแล้วรู้สึกว่าจะปลูกไม่ได้เต็มแปลงนะ จะเหลือพอสมควรเลยนะครับเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ จะเหลืออยู่พอสมควรเลย เหลือไว้ก็ เดี๋ยวปลูกมันครับไม่เป็นไรเดี๋ยวปลูกมันต่อ มีพื้นที่เหลือแล้วก็เดี๋ยวปลูกมันเอา ครับ โอ้ยมีปัญหากับหมวกครับตอนนี้ หมวก มัดไม่แน่นแล้วลมมันตีแล้วหมวกหล่น เสียดายเหมือนกันนะเนี่ย อาจจะต้องไปตัดมา ตัดเพิ่มแล้วมาปลูกเอง นะโซนนี้อาจจะต้องไปตัดมาแล้วมาปลูกเองขุดหลุมปลูกไปเลย ดีไหม เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ได้อยู่มั้งอีกสัก2 แถว เหลือพื้นที่ไว้ เอานะอย่างน้อยก็มีอีก1 ไร่แล้ว อย่างน้อยก็มีอีก1 ไร่แล้ว ดูแบบอินทรีย์ปลูกแบบอินทรีย์1ไร่แล้วก็อันนี้ปลูกแบบอ้อยไร่นะครับ ทำแบบเหมือนอ้อยโรงน้ำตาลนะครับแต่ว่าเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับซึ่งหลายคนก็ทำแบบนี้นะครับ แต่คนที่สะดวกทำแบบอ้อยไร่ปลูกข้ามแล้งนะครับปลูกในหน้าแล้งแล้วก็ตัดอีกทีหน้าแล้งปีหน้านะครับเขาจะยืนต้นอยู่ได้ด้วยตัวเองนะเพราะว่า ในช่วงเนี้ยช่วงที่หน้าแล้งเนี่ย ดินยังมีความชุ่มนะตอนนี้เป็นนานะ เวลาเราวางท่อนพันธุ์ปลูกเนี่ยเขาจะอยู่ได้นะด้วยน้ำเลี้ยงของลำเขาเองนะครับ เขาจะยืนต้นยังไม่ยืนต้นหรอกมันจะเป็นแค่พุ่มๆขึ้นมาก่อนนะพอถึงหน้าฝนเนี่ย เขาจะ ได้น้ำเต็มที่แล้วก็จะยืดขึ้นปั๊บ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 เลยนะครับ แล้วหลังจากหน้าฝน ก็คือระหว่างหน้าฝนก็จะยืดไปเลยปุ๊บสะสมดินมีความชื้นอะไรต่างๆหมดฝนปุ๊บนั่นแหละเขาก็ยังมีน้ำเลี้ยงในความชื้นของดินแล้วก็ ด้วยลำของเขานะครับ อยู่จนถึงตัดเลยนะ เดือนนี้เดือนธันวานะวันนี้วันที่15ธันวานะวันนี้วันที่15ธันวาตัดอีกทีพฤศจิกาผมตัดได้แล้วครับพฤศจิกาปีหน้าตัดได้11เดือนนี่หวานกำลังดีนะครับ ไม่หวานปี๊ด หวานกำลังดี โอ้ได้แค่นั้นได้แค่นั้น โอ้เหลือเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เหลือพื้นที่เยอะมาก ไม่หมดไม่หมด ไม่หมดไม่หมด ตอนนี้ จับ GPS แล้ว หมดแล้วครับท่อนพันอ้อยหมดแล้วแต่ว่าปลูกไม่เต็มแปลงนะครับ โอ้เหลือเยอะเหมือนกันนะ เหลือเยอะเหมือนกันเดี๋ยวไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวแม่ยาย มาปลูกมัน ให้แม่ยายมาปลูกมันแล้วกัน ครับเอาเท่าที่ได้ ถามว่ามันก็ไม่น้อยนะ มันก็ไม่น้อยนะครับเนี่ย ไม่น้อยนะครับ พอสมควรเลยแหละ อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยว ถ้าไม่เอาพันธุ์มาปลูกเพิ่มก็ปลูกมัน <laughs> ให้ไง
ไปสามงาน
ไร่สามงาน
บ่ว่าจะหอดสี่เด้เอาแก้ม
อ๋อว่าจะหมองปลูก
ว่าแต่มุมปลูกนะ
แม่น1 ไร่ 3 งาน 7 ตาราง
74
7.4 ตารางวา
อ๋อไม่ถึงขอบคันนาใช่ไหม
อ๋อ
ได้สามงาน ครับ1 ไร่ 3 งานครับ
เอาไว้กินน้ำแล้วไป
ปลูกมันได้อีกสักกี่แถวดี ปลูกมันได้อีกสัก 1 2 3 4ปลูกมันได้สัก4แถวปลูกมัน
ไปปลูกน้ำมันน้องพยาบาล
เดี๋ยวปลูกอ้อยดีกว่าเดี๋ยวใครมาชัก ตอนที่เขามาไถปลูกมันแล้วก็ให้เขาชักร่องเดี๋ยวปลูกอ้อยเดี๋ยว ปลูกเองด้วยมือ โอเค เข้าร่มก่อน เป็นจักบาทครับทีนี้ ไล่3งานก็700
ฮะไล่สามงาน
ไล่3งาน เสร็จแล้วครับ
เอาไหนไป ไปกิน
1,225 บาท
1,200พอ
ครับ
ไปก็เอา
<laughs> ครับ
คันอันนี้ถูก แล้วที่แรกก็ที่ก็ดี
คันเฮ็ดแต่ที่แรกพอดีเป๊ะเลย
เดี๋ยวไปเอาตังก่อนตังในรถแป๊บนึง
ใส่ไปให้ข่อยน้ำรถ 1,225 200ก็พอละ
เดี๋ยวมันมีบอกเลย สี่งานอะไรนะ
เอา 175นะได้ละ700
มันก็พอกินหนังไป
บ่ไป หนาก็ว่ายืนตาก็ว่าอยู่ตรงนี้ตัวนี้คือเป็นพ่อของเรา
ไปชอบฟัง บอกพ่อนี่
นะ พอดีเนาะ
1,200ครับ1,200 1,200พอดีครับครับ
ขอบคุณค่ะ โทรศัพท์ค่ะ
เดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวเขามาไถชักร่องมันเดี๋ยวจะให้เขาชักร่องเดี๋ยวเอาอ้อยมาปลูกเพิ่มเองก็ได้ <laughs> เอามาโกยโกยโกย ให้เขาชักร่องไงแล้วก็
แม่นไปก็
เอาอ้อยใส่เดี๋ยวไปเอามาเพิ่มอีกนิดเดียว ครับ
แล้วก็ปลูกเอาเองเลยบัด
ใช่ปลูกเองอ่ะไม่เป็นไร ได้อยู่อีกสัก3ร่อง2ร่อง3ร่อง ค่าปลูกห่างนั้นเนี่ย
มันจะไปเอามากินน้ำก่อน
จังสิ
ไปอยู่
ไปตัว
ไปปลูกอ้อยไหนต่อครับนี่
ทาง
ทางบ้านพี่แย่
อันนี้จะไปซิม
ครับ <laughs> อ้อยมันยังไม่แก่อ้อย7 เดือน อ้อย7 เดือนมันยังคั้นไม่ได้เลยมันยังเปรี้ยวอยู่
แม่
บ่เฮ็ดเป็นแบบอ้อยควันขาย ทำได้ไหมอ้อยแบบนี้ทำได้ไหม
อยาก ทำได้แต่มันก็ออกจากแข็งๆหน่อยมันไม่เหมือนอ้อยปาริชาติอ้อยที่ว่าเป็นลำสี
ม่วง
ใช่อันนั้นก็จะกรอบกรอบจริงๆแต่ผมก็ปลูกทำพันธุ์ไว้อยู่ผมก็ปลูกทำพันธุ์ไว้แล้ว
อ๋อคือของยายรู้อั่นบ่ ว่าเพิ่นปลูก
ครับ
ให้พี่กายนี่เพิ่นบ่ได้ผล มันแรงจังใดมันแรง
โอ้